โปรแกมความเปียนมัถึงเวลิปินาครั้งที่5้า3 23ตอนที่2องสิบบทส่วนขอสมัยสุเอโยเมตุตังเอกังนัมยามกบาราสังเกตุสุสิกะพิวตมิมาวุนีมาตาิกุตังเนาติปัตเตีพปุตเตีทะเปรุนตทะตานิทะโตาเยปตาเยปิเยนาตุนิาปุติปวันตังานาพิคุตังจาระระโกตชุนารุตนัง ุตังกัจจะเจนอยูนาไมยังปี่นะพระกวาเจนุอัสสังกเมนะเราเตพระโอตะตันเตีะเทตกระถาเทตินะโคตาเดวตาเตริาภิมานาพะราวาปุริโตมัสติวาผังรักษาเรยะรักษาลิตังวาประหังสามิเยยะเอวาเมวาสุตาไะเสสุเทสุพระโตโตโบรโตปัตตุระหังสุ การเโขตาเวตานางนางี้เป็นแมงคลางนตักโเอกายวตาพระวัตโตตนิจเจี๊ยมังกะังวติมาให้มองวาสิ pues ่เทวกายาเรวตาอาัยอยู่ทางธรรมะวอย่างที่อย่อาเขงวัตติการเปโขวัลาเทวตาบัโตสันิเจี๊ยมังกะังอติควาพิจารณาธรมะตังตจิตังและนัยยุ เจรวากีรังเจรวาพ่ะกีรังอิทัคมงคลจันเมตาตาจัตติสุทัาวิมลารจคุุมาสุโตสติโโตลาเทวตาสนนิเยมากะทังเยเจวิตานาาเตนาคตเนตินติปจวิตาตวัติตาโตยกะเจวตโตีตโตเหยเียวนาคาเยปิเถ ဧဘိကဝေတုံနိတေဟံသောသမမဘုရားကေတိဟောနာရီဘာဇိဝကေဝသသာရိယေဟောနာတေဖိမဟံရီဒေဝိဒေဝိကဝေနာရီဟောနာဟံသောသမဘုရားတေပိမနာနိကဝေယေနိဟောတာဒိသဟံတိသယတအဖိမဟောတိရေသတိဧဘိကဝေတေနာမမေဤကဝေဧဘိကဝေတေနာမမေဒီစိတ္တအမိဘိကဝေဒေကနာမအမိတောဇုဌာနသာသီဝံနာမ อาสังมตกวาเต่าโบจาาสีโลกมานุกัสามิยท้าคุมาติเยริตารืังนั้นรื่งนี

ปีมาชาจิดตะปุตปาโพธามาอที่มันโตหมันโตนันสที่เรามดนาพิการมุ่งนติดมางมั่นิิที่สังราชเวียนขอภาษาตินั่นคอมาชาิสุดโต๊ปตะปิรือทีมาาทัมันโตมันโตนัอทเท่านายมงนทมนรสัราชวน เมันทุก่าจากอาการร้อจากแล้วสุดโตจะมาเเสนนโโนางโนพอกติโใว่มันโน้ตเยอดเด้อเดน่นโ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 ่นโน่นนาโน่นโน่นโน่นนนนนนน่นนนนนนน

มันก็อยู่ดีมันก็นะมันก็ได้นมหมดแล้วมานาบีกามุลน่ะไม่เต็มมันเอาอันนี้ได้อริยาตเตโนนี่